The Legendary Moonlight Sculpture ตอนที่ 66 สู่โลก วีดยุ่งกับการเตรียมการสำหรับการต่อสู้ครั้งก่อน และตอนนี้สถานการณ์ก็กลับสู่ปกติสำหรับออกและมนุษย์ หลังจากที่วีดรายงานไปยังวิหารสีดำแล้ว เขาก็เดินไปรอบๆตลาด แล้วนี่ตลาดล่ะ เมแพนทำหน้าที่เป็นไกด์ของเขา หลังจากอาศัยอยู่ในป้อมปราการเป็นเวลาหลายวัน ดาร์กเอลฟ์ก็เข้าใจภูมิประเทศคร่าวๆ และดาร์กเอลฟ์จำนวนมากก็เปิดร้านค้าในบริเวณนั้น พวกเราเอลฟ์ขายผลไม้ที่เราปลูกเอง ซื้อสมุนไพรเพื่อรักษาบาดแผลของคุณ พวกเขามีผิวสีดำและดวงตาสีดำที่เปล่งประกายราวกับไข่มุก แม้ว่าดาร์กเอลฟ์จะไม่สูงมากนัก แต่พวกมันก็มีร่างกายที่ยืดหยุ่น เต็มไปด้วยสุขภาพและความงาม ฉันประหลาดใจ คุณเมแพนกำลังเดินเตะๆไปตามแผงขายของต่างๆ เพื่อพบกับเอลฟ์ เซอร์กะพูดกับเมแพน แต่เมแพนเกาหัวอย่างงุ่มง่าม ที่จริงฉันไม่ได้เจอเยอะขนาดนั้น แล้วอะไรล่ะ ครั้งแรกที่ฉันเห็น Dark Elf Wood Elf และ Half Elf คือตอนที่ฉันเดินทางไปยังใจกลางทวีปกับฮาวายอง Wood Elf แตกต่างอย่างไร เซอร์กะถามคำถามที่อยู่ในใจของทุกคน เพลไอรีนและโรมาเนะไม่เคยออกนอกราชอาณาจักรลูเซนไฮ นักดาบเป็นประเภทที่ชอบฟัง เพราะพวกเขาไม่รู้เรื่องราว Half Elf มีหูแหลมยาว นอกนั้นก็ไม่ต่างจากมนุษย์ ครึ่งมนุษย์ Half Elf เป็นสายพันธุ์ผสม เอลฟ์ป่าอาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่า มีพลังโจมตีที่ยอดเยี่ยม แต่อ่อนแอต่อเวทมนต์ มีเอลฟ์คนอื่นด้วยเหรอ Grey Elf หรือ High Elf Shadow Elf Night Elf มีเอลฟ์หลากหลายสายพันธุ์ คำอธิบายที่เมแพนให้กับเซอร์กะเป็นความรู้ทั้งหมดของเขา นักดาบหันไปสะกิดนักดาบสามแล้วถามว่า นักดาบสาม อะไรครับบอส คุณรู้เรื่อง Royal Road เยอะไหม ใช่แน่นอน master นักดาบสามตอบอย่างกล้าหาญ เขาแสร้งทำเป็นผู้เชี่ยวชาญ Royal Road ในหมู่นักดาบ เอลฟ์มาจากไหน ใช่ พวกเอลฟ์หรือเปล่าครับ ใช่ เอลฟ์นั่นแหละ คุณไม่รู้คำตอบเหรอ นักดาบและนักดาบสองมีดวงตาที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ และนักดาบสามก็กวนมือของเขา แน่นอนฉันรู้ จากหมู่บ้านเอลฟ์ หมู่บ้านเอลฟ์อย่างนั้นเหรอ หมู่บ้านไม้ หมู่บ้านมืด และหมู่บ้านครึ่งหลัง เข้าใจง่ายๆใช่ไหม ผิวของพวกเขาเป็นสีดำ เพราะนี่คือหมู่บ้านแห่งความมืด มีความจริงอยู่ในคำอธิบายที่แปลกประหลาดนั้น นักดาบผงกหัวของเขา โอ้โห เป็นเช่นนั้นจริงๆ เจ้าฉลาดอย่างที่คาดไว้ เจ้านักดาบสาม คุณใจดีเกินไปครับ master พักไปตลาดเพื่อซื้อสมุนไพรและของที่ระลึกง่ายๆ มีสมุนไพรคุณภาพดีราคาถูกมากมาย ปาร์ตี้ดื่มด่ำกับความสนุกสนานในการเที่ยวชม สิ่งของลึกลับมีอยู่ทั่วไปในร้านขายของชำและร้านค้า และการที่ดาร์กเอลฟ์เดินไปมาด้วยความภาคภูมิใจ ผิวสีดำของพวกเขา มันจึงเป็นการดำรงอยู่ที่ลึกลับอย่างยิ่ง ทัศนียภาพของภูมิทัศน์โดยรอบจากป้อมปราการที่ตั้งอยู่บนยอดเขานั้นสวยงามมาก ยืนอยู่เหนือกำแพงปราสาท โลกแผ่ออกไปใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา ท้องฟ้าสีคราม เมฆหนาพร้อมกับสายลมที่สงบทำให้ทิวทัศน์ของภูเขางดงามเป็นพิเศษ ลมพัดแรงสดชื่นและมองเห็นหน้าผาได้จากระยะไกล ไอรีนเป็นคนแรกที่พูดออกมาด้วยรอยยิ้มบนฝีปากของเธอ การเดินรอบทั้งหมดนี้คุ้มค่า ฉันรู้ ฉันต้องออกไปข้างนอกให้บ่อยขึ้น เซฟิสแบ่งปันความรู้สึกเดียวกัน เขามักจะตกปลาตามแม่น้ำ ดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เขามาที่ภูเขา เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมาบนยอดเขาสูง และเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ งั้นเดี๋ยวฉันพาไปร้านอาวุธก็แล้วกัน เมแพนและพรรคพวกตัดสินใจดูอาวุธ พวกเขาเข้าไปในร้านอาวุธ สวัสดี เมแพนก้มลงทักทายดาร์กเอลฟ์ผู้ซึ่งทำเพียงเอียงศีรษะ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ ดาร์กเอลฟ์ผู้หยิ่งยโส เอลเดอร์ดาร์กเอลฟ์ผู้ดูแลร้านมีท่าทางหยิ่งยโส ลูกค้าไม่ใช่ความกังวลของเขา เมแพนถามอย่างสุภาพ จะรังเกียจไหม ถ้าฉันจะดูรอบๆร้าน เคาะตัวเองออก ปาร์ตี้เดินไปรอบๆและดูอาวุธเป็นรายบุคคล หมู่บ้านออกมีร้านค้าที่ดี แต่ที่นี่มีของหายากมากมาย เซเฟอร์พบเบ็ดตกปลา เอลฟ์ภูมิใจในความยืดหยุ่นของมัน ความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งของต้นไม้ที่ตนปลูกไว้ ดังนั้นมันจึงเหมาะสำหรับการตกปลา อยากได้เท่าไหร่ล่ะ 8,000 โก ถ้าคุณคิดจะออม และไม่ซื้อก็วางมันลงซะ มูลค่ามันก็ไม่แพงนะ เซฟิสจ่ายเงินสำหรับรายการโดยไม่พูดอะไร ว้าว เงินเยอะจัง ไอรีนพูด แล้วเซอร์เฟอร์ก็หัวเราะออกมา ก็แค่เงินเท่านั้นแหละ ทันใดนั้นเซฟิสก็กลายเป็นศัตรูต่อสาธารณะของปาร์ตี้ ปาร์ตี้กำลังเดินออกไปที่ประตู เพื่อค้นหาร้านอื่นที่ขายอาวุธประเภทอื่น อย่างไรก็ตามดาร์กเอลเรียกซีดและหยุดเขาไว้ คุณเป็นนักธนูอย่างนั้นเหรอ ครับ ท่านผู้อาวุโสที่เคารพ ท่านมีอะไรอยากจะบอกข้าหรือไม่ เมื่อเทียบกับพรสวรรค์ของคุณ ธนูของคุณยังขาดอยู่ พวกเราเอลฟ์จะไม่มีวันชักธนูที่จะทำให้เราต้องอับอาย ใบหน้าของซีดแดงก่ำด้วยความลำบากใจ มันเป็นความจริงที่ว่าคันธนูของเขาชำรุดมาก และถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนคันธนูแล้ว ซื้อที่นี่เลย มีคันธนูมากมายให้คุณซื้อได้ในราคาถูก อาวุธส่วนใหญ่ในร้าน คือมีดสั้นและธนู มีดสั้นอยู่ในตู้โชว์ ขณะที่ธนูแขวนอยู่บนผนัง อย่างไรก็ตามในป้อมปราการของดาร์กเอลฟ์ส่วนใหญ่ ขายอาวุธที่ผลิตโดยเอลฟ์เป็นหลัก คันธนูคันแรกที่เขาเห็นมีเลเวลไม่ถึง 200 แต่คันธนูที่เหลือนั้นทรงพลังมากกว่า ราคาของไอเทมไม่เหมาะกับอาวุธ เนื่องจากบางชิ้นดูเหมือนว่ามีไว้เพื่อจัดแสดงเท่านั้น เพื่อไม่ให้มั่นใจเกินไป เพลเลือกธนูธรรมดา โบโบราณตกแต่งด้วยสีฟ้า แม้ว่าธนูอีเวนจะไม่ใช้ของหายากหรือไม่เหมือนใคร และไม่ได้ให้ระยะทางที่ไกลกว่า แต่ก็ใช้งานได้ง่าย ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ 25,000 ทอง ฉันมีทองคำอยู่แค่ 24,000 ทองเท่านั้นเอง ทำไมซื้อเขาออกไป วิธีการประหยัดเงินที่เขาเรียนรู้จากวีดไม่ได้ผล ยากที่จะเอาใจดาร์กเอลฟ์เมื่อต้องรับมือกับพวกมนุษย์ พวกเขามีความประทับใจที่เสียเปรียบมาก รายได้ทั้งหมดของฉันเท่ากับ 25,000 ทอง หลังจากการต่อสู้ที่ยากลำบาก ในที่สุด เพลก็ซื้อคันธนูนี้ นักธนูไม่ได้แตกต่างจากนักดาบ ตรงที่พวกเขาต้องการอาวุธที่ดีกว่าในทันที ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มีการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นสำหรับอาวุธธนู หากคุณยิงธนูได้ดี ระยะยิงจะยาวขึ้น แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างชัดเจน <laughs> เพลหัวเราะอย่างบ้าคลั่งหลังจากซื้อธนูใหม่ จากนั้นเซอร์กะก็มองไปที่เจ้าของและพูดว่า แต่คุณดูน่ารักจริงๆ ไม่เหมือนชายชราแต่เหมือนโอปป้า เซอร์กะ รูมาเนะร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ยากที่จะทำให้ดาร์กเอลฟ์พอใจ คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษที่จะไม่ต้องทำให้พวกเขาโกรธ การอยู่ในเขตที่ไม่เป็นกลางไม่ได้สร้างความแตกต่าง ต่างจากมนุษย์ ขึ้นอยู่กับระดับความใกล้ชิด คนเราอาจถูกโจมตีได้ทุกเมื่อ แต่ความกังวลดังกล่าว ดูไม่มีมูลเมื่อเอลเดอร์ดาร์กเอลฟ์ยิ้มอย่างเขินอาย สาวน้อย เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ที่ฉันดูเด็กจริงๆ ใช่ คุณดูไม่แก่เลย แต่น่ารักจริงๆ คุณดาร์กเอลฟ์ช่างเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก ฉันชื่อแกรนเบล ฉันหวังว่าคุณจะเรียกฉันว่าแกรนเบล ฉันชื่อเซอร์กะค่ะ คุณแกรนเบล เซฟิตและฮวายองอ้าปากค้างกับสิ่งที่เกิดขึ้น ให้เขาบอกชื่อของเขาก่อน หลังจากนั้นก็เป็นไปได้ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่คุ้นเคยในระดับหนึ่งกับดาร์กเอลฟ์ ชอบที่จะดูน่ารักและเด็ก คำพูดของเซอร์กะทำให้เกิดความใกล้ชิดโดยบังเอิญ หมัดของโรมาเนะสั่นสะท้าน แซงทำเป็นว่าดาร์กเอลฟ์สูงอายุน่ารัก เหมือนคนงี่เง่า มันควรจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับมุมมอง แต่เพียงพอที่จะบอกว่าน่ารักสุดๆ เซอร์กะคนเดียวกับที่ปราบมอนสเตอร์ด้วยมือเปล่า ของเธอก็แซงทำเป็นน่ารัก เซอร์กะคุณ ลูมูเนะพยายามเรียกเซอร์กะ แต่เมแพนรีบหยุดเธอไว้ นี่ช่างเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ปล่อยเธอตามลำพัง อะไรนะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิธีสร้างความสนิทสนมกับดาร์กเอลฟ์ เมแพนรู้ดีกว่าใครเกี่ยวกับความสำคัญของความใกล้ชิด และการค้าในอาณาจักรต่างๆ เมื่อความสนิทสนมกับชาวบ้านเพิ่มขึ้น การสนทนากับพวกเขาอย่างจริงจังมากขึ้นก็เป็นไปได้ อาจมีคนขอให้ทำภารกิจหรือรับข้อมูลสำคัญ ในความเป็นจริง เมื่อเมแพนได้ยินเรื่องที่วีดนำออคและดาร์กเอลฟ์แห่งเทือกเขายูโรกิ เขามีความคาดหวังอย่างมาก ผ่านทางวีดในที่ราบแห่งความสิ้นหวัง เขาหวังว่าจะได้รับข้อมูลภารกิจ แต่โชคไม่คาดฝัน พวกออคนั้นเรียบง่ายและโง่เขลา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้อะไรมากนัก ข้อมูลเดียวที่พวกเขามีคือเกี่ยวกับพื้นที่ล่าสัตว์ จะเจอมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งที่ไหนและอย่างไร มันเป็นวิธีทางของออคที่จะส่งนักรบหลายคนออกไปเพื่อทุกๆคนที่จะตกลงมา สามารถนำ100มาต่อสู้ แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตกลับมา นี่ไม่ได้ช่วยอะไรพ่อค้าเมแพนเลย นอกจากนั้นออคยังไม่ชอบมนุษย์มากนัก พวกเขาพบว่าแม้แต่บทสนทนาพื้นฐานก็ยาก ทองคำที่ต้องใช้ในการติดสินบน หรือให้อาหารพวกมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เมแพนมีอาการทางประสาท ในสถานการณ์นี้ดาร์กเอลฟ์ก็ไม่ต่างกัน พวกเขาหยิ่งและไม่เต็มใจที่จะสนทนากับมนุษย์ การช้อปปิ้งหรือฟังเรื่องราวพื้นฐานนั้นเป็นไปได้ แต่กำไรนั้นน้อยมาก วีดเกลียดดาร์กเอลฟ์อย่างมาก พวกเขาจู้จี้จุกจิกเกียจคร้าน และได้รับการเอาอกเอาใจตลอดเวลา ราวกับว่าเป็นชนชั้นสูง เมแพนถูกโดดเดี่ยวในป้อมปราการแห่งดาร์กเอลฟ์ ไม่มีคำอธิบายใด ได้ว่าเขาดีใจแค่ไหนเมื่องานเลี้ยงมาถึง มัคคุเทศก์มีบทบาทสำคัญ โดยให้ข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับที่ราบแห่งความสิ้นหวัง พวกเขาไม่ผิดหวังกับแกรนเบลเมื่อเขาพูด ถ้าคุณมุ่งหน้าไปทางตะวันออกของจังหวัดของเรา คุณจะพบกับภูเขาสูง ภูมิประเทศไม่เรียบ และคุณจะสามารถล่ามอนสเตอร์ได้มากมาย แต่มันเป็นทิวทัศน์ที่ดีที่สุด การปีนภูเขาโฮรอมนั้นยากนิดหน่อย แต่เรื่องราวคือคุณจะต้องประหลาดใจที่พื้นที่ล่าสัตว์ แม้ว่าฉันจะให้ข้อมูลอะไรแก่คุณไม่ได้ก็ตาม วีดกลับมาจากวิหารดำและเห็นใบหน้าที่ตื่นเต้นของปาร์ตี้ มันคืออะไรอ่ะ ดี เมแพนเดินไปข้างหน้าและพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในร้านขายอาวุธ ภูเขาสูง บางทีคุณอาจได้รับชื่อเสียงจากการปีนเขา อันที่จริงจนถึงตอนนี้วีดกำลังต่อสู้กับกองทัพอมตะ ดังนั้นเขาจึงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับดาร์กเอลมากนั้น เงินก็อาจจะอยู่รอบๆด้วย ดังนั้นรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น บินขึ้นเขาโฮรอม เคไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ไอรีและโรมาเนะก็ไม่ได้เที่ยวเตะเพราะชื่อเสียงต่ำ สำหรับพวกเขานี่เป็นโอกาสที่ดีในการได้รับชื่อเสียง วีดมองไปที่สมาชิกปาร์ตี้คนอื่นๆ ทุกคนนิยมไปปีนเขาโฮรอม ภูเขา ฉันอยู่ในแม่น้ำเป็นเวลานาน การใช้เวลาบนภูเขาดูเหมือนจะดีสำหรับฉัน ฮยองนิม เซฟิสพูดอย่างเงียบๆด้วยความอวดดี และฮาวายองยิ้มด้วยความสนใจ เพื่อเดินชมทิวทัศน์ของสายลมที่พัดเขียวชอุ่ม มาปีนเขากันเถอะ นักดาบพูดและประสานมือเข้าด้วยกัน ฟังดูน่าสนุกดีนี่ครับ นักดาบสองกล่าว กินเนื้อย่างบนภูเขามีรสชาติพิเศษ ดูเหมือนว่ามันจะสดชื่น ไม่เป็นไร ฉันจะไป นักดาบ3 4 และ 5 มีความคิดเห็นที่คล้ายกัน พวกเขาไม่ได้ผจญภัยมากนักในปีนี้ ดังนั้นการปีนเขาโฮรอมจึงดูน่าสนใจทีเดียว หากคุณปีนขึ้นไปบนภูเขาที่สูงมาก คุณจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบได้ ทางปาร์ตี้ออกจากป้อมปราการแห่งดาร์กเอลฟ์และมึนเมาอยู่บนภูเขา เมื่อปีนขึ้นไปบนภูเขา พวกเขาตกหลุมรักเรื่องราวของเจ้าของร้านอาวุธจนหมดสิ้น ยังไงก็เถอะ ฉันรู้สึกประหม่ามาก สหายของวีดรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องง่ายเกินไป ฉันแน่ใจว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไร ทุกคนพอใจที่ไม่มีอะไรต่อต้านพวกเขา ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะไม่มีเหตุผลที่จะทำเช่นนั้น ด้วยชื่อเสียงที่สูง สถานะของผู้เล่นในอาณาจักรและหมู่บ้านจึงเป็นที่จดจำได้ง่าย และสามารถรับภารกิจได้ง่าย เนื่องจากชื่อเสียงอันสูงส่งของวีด เขาจึงไม่มีปัญหาในการบังคับบัญชาดาร์กเอลฟ์และออก วีดพยักหน้า เราปีนภูเขาจากด้านล่าง ทุกคนน่าจะเหนื่อย งั้นเรามาพักและจัดกลุ่มกันใหม่ดีไหม เพและคนที่เหลือรู้สึกเหนื่อยล้า ขณะที่พวกเขาขี่ม้าผ่านที่ราบแห่งความสิ้นหวังไปแล้ว จนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่ได้นอนอย่างถูกต้อง ความง่วงงุนทำให้เขาต้องคุกเข่า ฮาวายองรีบตกลง ก็น่ารักดีไว้เจอกันใหม่ หลังหลับกันหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ช่างมันเถอะ เพลถอนหายใจและบอกพรรคพวกให้มาพบกันในอีก 12 ชั่วโมงหลังจากเข้านอน วีดยุติการเชื่อมต่ออย่างใจร้อนหลังจากที่นักดาบออกจากระบบ ลีหุนออกจากแคปซูลเพื่อจัดการเรื่องการเงินในครัวเรือน มีความจำเป็นต้องจัดระเบียบรายรับและรายจ่ายอย่างพิถีพิถัน หากหมายถึงการประหยัดแม้แต่เศษสตางค์ก็ตาม ผลกำไรของเดือนนี้ มือของลีฮุนสั่นในขณะที่เขียนบัญชีแยกประเภทครัวเรือน บางทีคนอื่นอาจจะซื้อของที่เขาได้มาในครั้งนี้ ลิชายนั้นยากที่จะเอาชนะ เลเวลของเขาอย่างน้อย 470 ไม่เคยมีใครเอาชนะมอนสเตอร์ระดับบอสขนาดนี้มาก่อน แต่ได้รับเพียง 3 รายการเท่านั้น อย่างไรก็ตามหนังสือของ Necromancer นั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อเทียบกับอีก 2 รายการที่เขาได้รับมา หินมนตรา1ก้อนกับไม้เท้าที่ดูไร้ประโยชน์ ฉันจะทิ้งหินมนตราเสน่ห์ไว้แทนที่จะทิ้งมัน ในที่สุดฉันจะขาย ถ้าฉันต้องการอะไรกินหรือดื่ม ซึ่งเหลือไว้เพียงไม้เท้าเท่านั้น เขาตัดสินใจที่จะไม่ขายหินมนตราเว้นแต่จะได้ราคาที่เพียงพอใจ บางทีถ้าเขาอัปโหลดไปยังเว็บไซต์ประมูล คนอาจจะยืนต่อแถวเพื่อซื้อมัน ช่างตีเหล็กคนอื่นสามารถไว้วางใจให้ซื้อหินมนตราได้ เพราะพวกเขาต้องการประมวลผล พวกเขายินดีมากกว่าที่จะเสริมกำลังโดยตรงเนื่องจากจะมีประโยชน์เพื่อ เพิ่มเติมเมื่อขาย การเพิ่มทักษะความชำนาญเชี่ยวชาญทำให้พวกเขาได้รับราคาที่สูงขึ้น ถึงกระนั้นรายได้ก็น้อยกว่าที่คาดไว้มาก ฉันควรขายพนักงานก่อนไหม ลีหุนไปที่สถานที่ประมูลและเขียนบทความสำหรับสินค้าของเขา ถึงกระนั้นพนักงานก็ดูเหมือนจะไม่ได้เงินมากมาย นักบวชจะไม่ซื้อสินค้าที่ระบุว่ามีตัวเลือกที่ไร้ประโยชน์ เช่นการเสียสละและการอุทิศตน หากเป็นที่ทราบกันดีว่าพนักงานมีคุณสมบัติดังกล่าวก็จะใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น ฉันสงสัยว่ารายการก่อนหน้าของฉันมีราคาเท่าไหร่ ลีหุนมองไปที่ราคาของสินค้าโดยไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมาย เขายอมแพ้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะผู้ซื้อใจร้ายที่ขึ้นราคาเพียง1วอน ในความเป็นจริงมันไม่ใช่กฎหมายที่จะจัดการประมูลจนถึงวันกำหนด โดยการกำหนดราคาเป้าหมายไว้ล่วงหน้า เมื่อเกินราคาจะทำการซื้อ โดยทั่วไปหากตั้งราคาที่สมเหตุสมผล ของมักจะขายได้ภายใน1ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม เพื่อที่ทำเงินได้มากขึ้น ลีฮุนไม่ได้ตั้งราคาเป้าหมาย การเล่นโดยเพิ่มราคา1วอนเป็นเรื่องปกติมาก ถึงตอนนี้มันต้องมากกว่า 5,000 วอนใช่ไหม ลีฮุนคิดตามความเป็นจริง เป็นส่วนใหญ่ก่อนที่จะมองไปที่ราคาของไอเทม เกรฟและ เอลฟ์เฮดแบนด์มีราคามากกว่า1วอนเล็กน้อยในตอนแรก มีผู้ซื้อเพียงไม่กี่คนสำหรับดาบ ดังนั้นเขาจะไม่หวังในราคาแพง ถ้าที่คาดผมเอลฟ์ขายดีพอ เขาคาดการณ์ว่าเขาจะสามารถทำเงินได้อย่างน้อย 300,000 วอน แต่แล้วสิ่งที่เป็นพิษก็เข้าตาเขา มันคือเจ็บเทม1ตัว กรงเล็บของมิโนทอร์ จำนวนการเสนอราคา6 ราคา30 ล้านวอน ฮะ อะไรนะเนี่ย ไม่มีคำพูดอุกอาจออกมาจากปากของลีฮุน ไม่สามารถเสนอราคาโจ๊กในการประมูลได้ นั่นเป็นเพราะเมื่อคุณประมูลสินค้า อย่างน้อย 10% ของจำนวนเงินทั้งหมด จะต้องลงทะเบียนเป็นเงินมัดจำ แต่ 30 ล้านวอนมันคืออะไรกัน ลีฮุนคิดว่ามันไร้สาระ แต่เขารีบยืนยันการเสนอราคาในทันที เขาตัดสินใจขายสินค้าให้กับผู้ซื้อในราคาไม่ต่ำกว่า 30 ล้านวอน แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ซื้อด้วยความลังเล แต่เขาก็ยังได้รับ 10% ซึ่งเท่ากับ 3 ล้านวอน ทำเงินได้ 3 ล้านวอน ลีฮุนใส่รายได้เพิ่มเติมลงในสมุดบัญชีครอบครัวทันที เสียงกริ่งดังขึ้น ลีฮุนรู้สึกอึดอัดและสงสัยว่าเขาควรจะรับเครื่องรับโทรศัพท์หรือไม่ ไม่มีทางที่เขาจะบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดและยกเลิกการประมูล มันอาจจะเป็นเพียงการโทรแบบนั้น ลีฮุนกัดเล็บของเขาอย่างเต็มใจและพูดใส่หูฟัง สวัสดี ฉันคือผู้ชนะการประมูล มิโนทอร์คลอ คุณวางไอเทมนี้ในเว็บไซต์ใช่ไหม เสียงจากโทรศัพท์เจือปนไปด้วยความกระวนกระวายใจ ดวงตาของลีฮุนมืดลง แน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาคิดว่าคนคนนั้นต้องการที่จะขอให้ยกเลิกการประมูลทั้งหมดแทนที่จะยอมแพ้ในการซื้อ ลีฮุนขึ้นเสียงและตอบกลับ คุณกำลังพูดถึงอะไร คนเหล่านี้ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ ความเฉลียวฉลาดของลีฮุนด้วยคำพูดเหล่านี้โดยปกติ คุณจะยอมถอย แต่อีกฝ่ายไม่ได้บังคับ มีใครเล่น Royal Road บ้างไหม ใช่ Royal Road Royal Road ใช้ชื่อตัวละครว่าวีด มีคนแบบนั้นด้วยเหรอ ลีฮุนตอบห้วนๆ ฉันไม่รู้จักคนพวกนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือตัวเลขที่ถูกต้อง ฉันไม่รู้ว่าคุณมีธุระอะไร แต่ฉันยุ่ง ฉันเลยวางสาย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน การจัดอันดับเครดิตการซื้อขายสินค้าอยู่ในระดับสูงและมีรายการธุรกรรมบางรายการ ดังนั้นหมายเลขนี้จึงไม่ใช่ตัวเลขที่ผิด เหตุผลของอีกฝ่ายกำลังพูดถึงเขา ลีฮุนลังเลอยู่ครู่หนึ่งและไม่ได้ให้คำตอบ ตอนนี้ฉันต้องการคุยกับเขาอย่างเร่งด่วน หากไม่ได้มาด้วยตัวเอง โปรดนัดหมายให้ฉันพูดคุยกับเขาได้ตลอดเวลา จริงๆจิตใจของฉันกระสับกระส่ายจนลืมแนะนำตัว ฉันเป็นผู้จัดการแผนกวางแผนของ KMC Media คังอินซอ KMC Media อย่างนั้นเหรอ อาจไม่มีใครในหมู่ผู้เล่น Royal Road ที่ไม่รู้จักบริษัทกระจายเสียงยอดนิยมแห่งนี้ ฉันต้องการพูดคุยกับบุคคลที่ใช้ชื่อตัวละครว่าวีด คุณติดต่อเขาให้ฉันได้ไหม อีกครั้งที่คำขอมาถึง จิตใจของลีฮุนสั่นคลอน คำพูดของเขาดูเหมือนไม่อยากยกเลิกการประมูล เขาสังเกตเห็นว่าดูเหมือนมีธุระสำคัญบางอย่าง ลีฮุนขัดแย้งกันครู่หนึ่ง แล้วสรุป ผมชื่อลีฮุน ผมใช้ชื่อตัวละครว่าวีดใน Royal Road อ๋อ เป็นอย่างนั้นนี่เอง แต่เมื่อสักครู่ก่อนทำไมคุณถึงพูดอย่างนั้น นั่นไม่สำคัญ ฉันต้องการคุยกับคน เรื่องสำคัญ เอาเลย พูดมาเลย ฉันไม่อยากพูดเรื่องนี้ทางโทรศัพท์ คุณคิดว่าคุณลงมาที่สถานีออกอากาศได้หรือไม่ ลีฮุนตอบโดยไม่ลังเล ยาก อะไรนะ ไปไกลขนาดนั้น จะกินค่าเดินทางค่อนข้างมาก และฉันต้องเปลี่ยนรถถึง3รอบ เขาจะไม่ใช้ค่าขนส่ง ถ้าเขาสามารถช่วยได้ เมื่อได้ยินคำพูดของลีฮุน อีกฝ่ายก็นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง และไม่ตอบ แต่ไม่นานก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ถ้าอย่างนั้น กรุณาบอกที่อยู่และฉันจะส่งรถไปที่นั่น คุณคิดว่าคุณสามารถขึ้นรถที่นี่ได้ไหม เป็นไปได้ แล้วพบกันใหม่ครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ